สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาว กับบรรดาหกล้อดั้มทีมงานบุญรอดครับ มาดูความคืบหน้า ว่าไปถึงไหนแล้วบ่อหน้าฝนอีกที่หนึ่งครับ ซึ่งที่นี่เป็นที่สุดท้ายนะ ที่ผมเปิดบ่อไว้หน้าฝน เดี๋ยวมาดูกันว่า รอบนี้ จะเอาหมดเลยไหม แต่ผมดูที่ลงแล้ว สูสีมากเลยครับ กับดินที่เหลืออยู่ นี่ฮะ ดูสภาพบ่อ แหม พังนะ ขนาด slope เอียงแล้วยังพังเลยเนี่ย ดินมันเป็นดินไม่เกาะตัวครับ มันเลยพัง แต่พังแบบนี้เจ้าของบอกว่าไม่เป็นไร เขาก็รู้ครับว่าไม่เป็นไร อืมถ้าเขาอยากได้บ่อลึกๆ เอาไว้น้ำใช้ เอาไว้ใช้ฮะ ได้น้ำเยอะๆ เวลาปลูกทุเรียนจะได้ไม่ต้องขัดสนน้ำ นี่อยากได้ลึกๆครับ เมื่อวานนี้ดูคลิปของบุญรอดไปแล้วเห็นไหมฮะ ขี้โคลนเต็มเลย มาวันนี้หาย หายหมดเลยฮะ ถูกเสียเตอร์จัดการหมดแล้ว กลืนลงไปหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นักมายากล เสียเต้ยใช้วิธีผสมครับ ขี้โคลนสักบุ้งกีหนึ่ง ดินแห้งสักสี่บุ้งกีฮะ มันก็หมดไปเองนะครับ นี่ มาวันนี้หายเกลี้ยงไปเลย ไม่มีนะฮะ เหลือแต่ดินชั้นล่างแบบแห้งๆ ไม่มีดินเปียกแล้ว หายไปในพริบตา เจอเสียเจอเสียเต้ยเสกครับ เล่นมายากลหายไปแล้วฮะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวดู เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมครับดู เอียงให้แล้วเนี่ย ยังพัง อืม ดินก็น่าอยู่ประมาณอีก สี่ร้อยกว่าฮะ สี่ร้อยเที่ยวได้จะได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อยฮะ ห้าร้อยเที่ยว ก็น่าจะหมดบ่อนี้นะ วันนี้วิ่งใกล้หน่อย ดูดิหกล้อดำมาต่อคิวตลอดเลย ไม่ได้หยุดเลยฮะ นี่ผมอยู่มุมด้านนี้ฮะ ทางขึ้นก็คงเห็นกันแล้วเนาะ ชันๆ แต่แบบสบายแล้ว ทางอยู่ตัวแล้วครับ อ่ะ เหลือแต่ดินแห้งๆนะครับ สบายแล้ว รถไถก็สบาย หกล้อดำก็สบายหมด เจอขี้โคลน ผสมไปเมื่อวานหายไปหมดแล้วครับ วันนี้ไม่มีแล้ว อ่ะ เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว ลงมาได้ทีละสองคันนะ ข้างบนก็จอดรอไปนั่นปักต่อซูโม่ก็รออยู่ข้างบนแล้วฮะ ไม่เป็นไรอีกคันหนึ่งออกอีกคันหนึ่งเข้าอีกคันหนึ่งลงมาฮะ อืม ขุดสบายสบายครับไม่แข็งเท่าไหร่ดินแบบนี้ อืม ขุดเข้าง่ายๆฮะ นี่จากบ่อเก่า ทำให้เป็นบ่อใหม่นี่เตย หลอกบ่อเก่านะครับบ่อนี้ไม่ใช่ว่า เปิดบ่อใหม่นะ เดิมทีมันเป็นบ่อเก่าครับนี่ ดูก็รู้นี่ฝั่งนี้เห็นไหมฮะขอบบ่อ ยังมีให้เห็นเลยพื้นก้นบ่ออยู่ระดับไหนก็ยังเห็นอยู่ ไม้นี่เจ้าของเอามาแช่น้ำไว้ฮะ กันปวก กันมด ก็เลยมาแช่น้ำไว้ พอสูบน้ำให้แห้งปุ๊บก็ ผมก็บรรเลงเลยหมดจากฝั่งนู้นก็ข้ามมาฝั่งนี้เลยฮะ วิ่งไม่ไกลนะฮะประมาณกิโลครึ่ง กับรถหกล้อดั้มเจ็ดคันครับ นี่ เอาแค่นี้ก็พอ เอาลึกลงไปอีกเดี๋ยว มันจะพังไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันจะพังแค่นี้ก็โห ได้น้ำจุ ไม่รู้กี่ ร้อยกี่หมื่นกี่พันลูกบาทเลย กี่คิวเลยเนี่ยน้ำเนี่ยโอ้โห ลดไปเหอะ ลดจนต้นทุเรียนชุ่มก็ยังไม่หมด ขุดขนาดนี้เนาะลึกขนาดนี้ ยังไงก็ไม่หมดง่ายๆหรอกถ้าน้ำเต็มสระนะ แต่ที่เนี่ย ผมสังเกตแล้วพอหน้าฝนทีไรปุ๊บโอ้โหน้ำมันไหลมาจากตรงนู้นแหละ ตรงที่เทรลเลอร์ผมจอดอ่ะ โอ้โหไหลอย่างกับน้ำตกเลยนะ แป๊บเดียวเต็ม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มไงน้ำก็เลยไหลลงมากองอยู่นี่หมดแหละ มาทีไรก็รู้อยู่ผมได้สูบน้ำตลอด ดูดูดิมันพังเห็นไหม ขนาดขุดตรงนั้นยังพังมาเลย อืม แต่ไม่ต้องกลัวนะ ความลึกขนาดนี้ถ้าดินพังสไลด์ลง แม็คโครก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เอาแบบสุดบูม เอาแค่ลงไปแค่ อีกสองเมตรกว่า ประมาณสองเมตรกว่าฮะ นี่ เหลือแต่ดินแห้งๆนะฮะ สบายแล้ว นี่เสียเต้ยพยายามเก็บหมดนะ ก้อนดิน ไม่อยากให้ละเกะละกะก้นบ่อเขา สองวันนี้ก็ไปได้เยอะเหมือนกันครับ ดูเอา เมื่อวานใครดูคลิปบุญรอดจะเห็นอยู่ว่า บ่อเมื่อวานเป็นยังไง กับบ่อวันนี้เป็นยังไงฮะ แตกต่างกันสิ้นเชิงเลย ยืนอยู่ได้มุมนี้แหละฮะ ให้เห็นมุมนี้เลย โอ้โห ฝุ่นเต็ม หลังคาเต็มฝากระโปรงเลย เจ้าก้านยาว ยังไม่มีเวลาเข้าบ้านเลยฮะ เดี๋ยวเข้าบ้านไปต้องไปเป่าฝุ่นสักหน่อย ล้างให้สักหน่อยฮะ ยังไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ ออกจากบ้านมาก็จะเป็นอาทิตย์แล้ว ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเจ้าก้านยาว นี่เห็นไหม มีการทิ้งเบอร์มาให้ด้วยนะนี่ อ่ะขยับขยับ อืม ทิ้งเบอร์นี่ความกว้างก็ประมาณเมตรหนึ่งฮะ อืม อ่ะถูเข้าไปตะไบเข้าไปนี่ <laughs> เสียเต้ยชอบถูอยู่แล้ว นี่เอาให้มันเนี้ยบไปเลย อืม กระโดกกระเดกไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาตักมันไม่นิ่ม นี่ต้องหนุนหน่อยหนุนแท็กสักหน่อย ยังเอาเข้าอีก นี่แอะแอะฮะ ลองเขย่าดูว่ามันกระโดกกระเดกไหม ไม่ใช่หรอกเวลาตักมันจะนิ่มไงฮะ ถ้ารถไม่กระโดกกระเดกอ่ะ อ่ะเข้ามาครับเข้ามา มือหงิกแน่วันนี้เสียเต้ย ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ไหนจะแต่งโมไหนจะผสมขี้โคลน จนหมด กว่าจะเป็นรูปร่างแบบนี้ก็เล่นเอามือหงิกเหมือนกันตั้งแต่เช้าเสียเต้ย แต่ตอนนี้หายห่วงแล้ว เล่นแค่แต่งก็พอแต่ตอนเช้าต้องใช้สมองเยอะหน่อย ทำยังไงจะให้ขี้โคลนออก ให้หมด ให้ไวฮะเพื่อการทำงานจะได้ง่าย วันนี้คลิปนี้อาจจะก้มดูหน่อยนะฮะ เพราะว่าไม่มีที่ยืน จะไปยืนข้างล่างก็โอ้โห น้ำก็ซึมอยู่ จะไปยืนด้านโน้นก็ไม่เห็นด้านหน้าของเจ้ากันยาวอีก เลือกมุมนี้นะฮะ จะได้เห็น นี่สบายแล้วครับ สบายแล้ว สบายทุกคัน ไม่ต้องปวดหัวเรื่องขี้โคลนไม่ต้องมากั้นน้ำอย่างเมื่อวานโอ้โห ต้องคอยกั้นน้ำไว้ด้วย นี่น้ำที่ค้างไว้เมื่อวานก็ลงไปหมดแล้วครับนู่นไปกองไว้ตรงนั้นแหละ มีแค่นั้นแหละ อ่ะ เต็มแล้วมั้งน้องนัท อ่ะเต็มแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบพระคุณมากเลยที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ